อยากเปลี่ยนรูปธรรมดาให้กลายเป็นภาพสามมิติเท่ๆแบบนี้ไหม แค่ Microsoft Copilot แล้วก็คำสั่งไม่กี่คำสั่งพาไปดูว่าทำยังไงนะครับ ตามมาเลย เริ่มต้นเข้ามาที่เว็บไซต์ Copilot ของ Microsoft ก่อนนะครับ จากนั้นพิมพ์ prompt ที่เราเตรียมไว้นะครับ โดยเน้นไปที่ช่วยสร้างการ์ตูนสามมิติแบบ realistic นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอายุเองได้ เปลี่ยนตัวหนังสือก็ให้เราเปลี่ยนเองตามต้องการนะครับ Copy prompt นี้ไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ต้องอัปโหลดภาพที่อ้างอิงนะ reference นะครับ แล้วก็กด generate เลยปุ๊บ จากนั้นก็รอง่ายๆแค่นี้เอง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าเราจะสร้างภาพสามมิติแบบ realistic ด้วย Copilot แล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงกำลังสร้างใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะ เป็นการ์ตูนแนวน่ารักมากเลยนะครับเนี่ย แนวแบบจ้ำม่ำนะ แก้มใหญ่ๆแนวนี้น่ารักดีนะครับ อาจจะปรับตัวอายุให้มากขึ้นได้ตามอายุที่เราเป็นนะ หลายคนก็อยากจะได้แบบเด็กๆ ไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ เอ้ย สร้างง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ใกล้เสร็จแล้วเหลือนิดเดียว นี่ มีกาแฟด้วยเรียบร้อยครับ เป็นยังไง สวยงาม ก็ดาวน์โหลดแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ กดติดตาม Thakrit Reflame ไว้นะครับ คลิปหน้าเราจะมาเจาะ Midjourney กับ Copilot เปรียบเทียบกัน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ